ครับวันนี้ครับจะมาสอนนะครับฝึกทักษะครับเกี่ยวกับการเดาะตะกร้อนะครับ ด้วยทักษะการเดาะข้างเท้าด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านในหรือเราเรียกกันติดปากกันว่าลูกแปรนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็มีสื่อการสอนนะคือเกี่ยวกับลูกตะกร้อนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ แล้วก็รองเท้าคู่ใจนะครับ เกี่ยว นันยางนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ การฝึกการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในครับ การเดาะตะกร้อนะครับอยู่ที่ข้างเท้าด้านในนะครับ ลูกจะต้องกระทบบริเวณตรงข้างเท้าด้านในเต็มๆนะครับ อันนี้นะครับดูนะครับดูบริเวณขาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เวลาเดาะนะครับก็จะเป็นท่าประมาณนี้นะครับ เป็นท่าประมาณนี้นะครับ นะครับ การเดาะขาจะต้องไม่แบะนะครับ จะต้องไม่แบะนะครับ จะต้องยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขนานนะครับ ข้างเท้าด้านในของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเดาะกันเลยนะครับ เริ่มจาก2ทีก่อนนะครับ2ทีแล้วเอามือจับนะครับ เริ่มครับ นี่นะครับ1 2เห็นไหมครับ3ครับ เปลี่ยนข้างครับ4เห็นไหมครับ5 6 7 8 9และ10ครับอันนี้ก็คือการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ โดยการเดาะ2ทีแล้วเอามือจับนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเดาะ5ทีและเอามือจับครับ ไปลุย ทักษะต่อไปก็คือเป็นการเดาะข้างเท้าด้านในนะครับ50 ครั้งครับ50 ครั้งเป็นการเดาะแบบขวาซ้ายสลับกันเลยนะครับ จะเป็นยังไงไปเริ่มดูกันเลยครับ ครับแล้วต่อไปครับอยู่ด้านหลังผมเลยนะครับ ก็คือกำแพงนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นการทักษะการเดาะโต้กับกำแพงนะครับ แต่เป็นทักษะพื้นฐานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าการเดาะการโต้กับกำแพงเนี่ยมันมีหลักการยังไงนะครับ ลุยเลยครับโดยทักษะการเดาะโต้กับกำแพงนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ เราจะโยน1ทีนะครับ แล้วก็เป็นการวางเท้านะครับ ด้วยข้างเท้าด้านในรอลูกมากระทบนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าจะทำได้ไหม จบไปแล้วครับเป็นไงครับยากไหมครับไม่ยากเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปฝึกกันนะครับนี่ก็เป็นทักษะพื้นฐานเกี่ยวกับกีฬาตะกร้อนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับสำหรับคนที่รับชมอยู่นะครับรวมถึงน้องๆนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ไปฝึกกันนะครับเพื่อจะได้เก่งๆนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ K21 กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ